สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆเด้อเบิดสุขทุกคนพี่น้อง พบพ่อก็ส่องเฒ่าแม่เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า เฒ่าแม่เขาสวนผักกับบ่าวมีเพิ่น หืม ถอนผักบุ้งบ่แม่ สิปลูกใหม่อีกแหละ
ยากแหละน้ำของ สบายดีพี่น้องเบิดตะกูทุกคนเด้อ
เอ้าแม่ใหญ่นี่คือว่าเมื่อวานนี่ก็พอขึ้นมันนี่คือดีขึ้นแล้ว
เออ คนก็กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเลย
จนเอามาให้งัวกิน
บ่าวมีก็เลยเลิกออกบู
เลิกมานี่อันนี้
บ่าวมีเลยเลิกออกให้งัวคนกินบ่ไหวพี่น้อง
โอ้
เออเอื้อยน้องทั้งได้มากกับเจ้าให้ พักนะ
บ่แม่นมันแก่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้กี่ที่ บ่ได้ซื้อให้แลกอีก แม่น้องเต้นบ่ซื้อซอยบ่าวมีบ่
ตอนนั้นน่ะสามบาทบ่
ของเจ้าบาท
เออได้
บ
มะเขือูเทศขึ้นมาหน่วยใหญ่แท้พี่น้อง
บู บู
อืม
ห้องหมูมันขึ้นมากินนี่
มีแต่แบะและแล่นมาหั่นน่ะแม่เอ้ย
แม่แล้วมาเข้าสวนกินหมักปีกน้องนี่
นี่
คนไล่แต่มันว่า นั่นน่ะเบิดหมักปีกแถวนั่นน่ะ
มันคานไปแล้วนะ
มึงดูพี่น้องความมันแสงของมันนะแบะนะ แบะนะ โอ้กัดจนจำต้นเลย อันยังมันสิมาเกิดอีก <coughs> ผักสลัดก็จักไผสิกินแก้วกินดองอยู่เนาะ พอได้เก็บไปหาให้เขาเจ้าแน่นี่มันงามโพดโพพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่จริงอัน มันทันละคมนะแม่ผักนี่ก็ได้
ยังอันอันทั้งสดนะยังอ่อนอยู่
เนาะ
ลกเป็นต้น
ผู้ใดกินแก้วกินดองก็คอมเมนต์กันมาเด้อพี่น้องแถวใกล้ๆสิเก็บไปฝาก งานบุญงานกฐิน ไหว มันก็เทศกันเน่าบ่นี่นะฮะ เมื่อคืนในบ้านน้องดำมีงานพี่น้องเอ้ยโหลทึมทึมจนฮอดเที่ยงคืนผู้บ่จัก นอนกับบ่หลับเช้าสองแลงสองอยู่ เพลงเพิ่นน่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ในห่อกระปุ่น
อ่อนคอยเก็บอยู่เมื่อนั้นคอยหักหักเอามันที
อืม
เพราะมัน มันหนาหลาย อันนี้อ่อนอยู่อันนี้
มันทันละขมกับพอดีกินได้หั่นแหละ
ตัวนี้ ก็บ่ทันคมมันนี่บ่ทัน
บ่ได้ขม อืม เวลาจะคล้องมีกับบ่อยากพี่น้องเอ้ยเจ้าให้คนมากับว่ามี
โอ้ยเก็บตลอด
<laughs>
วันพระวันศีลลงใส่บาตรก็เก็บไปตลอด
โอ้ ยเดี๋ยวมื้อวันศีลนี่ก่อนเฮ้ยจะก็
งานแจกงานดองก็เก็บเมื่อนั้นงาน
อืม
งานแจกเก็บไปบักหลายๆนะสามถัง
สองตะกร้า สามทางผู้ ก็ยังบ่เบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขายเป็นเงินเป็นทองดอกมีแต่แจกพี่น้อง แจกญาติพี่น้อง
พักอันนี้เก็บไปเท่าไรถังมันก็ยังคือเก่า
เออตั้งสายนี่
เก็บไปเท่าไรสอบเลยเนาะโหอันนี้อะรอ
ตั้งสายนี่ก็เก็บไปเท่าได้ละหมู่จนบอกว่าจะพึ่งได้แม่น้องเท่นเด้อว่าซั่น บุญแต่แม่มันมาเจอหมักถั่วนะเฮ้ย มันลาม
ใช่ ทางหลังเจ้าสะเขาซุเมอร์
อ๋อ
แตกแล้วแล้วก็สะทางหลังเจ้า
ไก่ตัวใดเห็นแล้ว
จักมันเคยมันเคยเข้าแล้วมันเข้าซุเมอร์
เฮ้อ อีแดง อีแดงเฮาน่ะแม่ อีลูก
กระจับเอาลกกิ่งมากะแล้วดอก
ลูกมันก็เข้าไหน
มันเข่าได้ใส่
นะพี่น้องเอ้ยหมักพริกหมักพริกกำลังงามเนาะ เบกควงนะ นะ อันนี้บ่หมักพริกสามเดือนที่น้องดำปลูกนะ อุ้ยหมักสไลด์ หมักสไลด์กินกับแกงหน่อไม้เนาะ
มันเกิดธรรมชาติมันบ่ได้ปลูก
พี่น้องเอ้ยหมักสไลด์
โอ้ยมันเกิดมันเป็นอยู่กูปี
แซ่บเด้อนี่นะ อันยาดาเรามักกินกับอันน้ำพริกกับน้ำพริกปลาทูโล้นปลาทูน่ะแซ่บ แต่ว่า บ่แม่นหมักพริกอันนี้บ่เฮ้ยที่ว่าเขากินกับแหนมนะเฮ้ย เนาะ
อืม
บ่ได้อันนี้เป็นมะพริกแดง
พริกแดง
มะพริกดอกแต่เป็นพริกแดง มะพริกโครงการเขาเป็นมะพริกเปลือกนาเนี่ย
อ๋อ อืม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  พอมันสุกมันก็สีแดงแม่นบ่นี่นะโอ
อัน้เฮาเอามาใส่ ใส่ยำส่วงงาน
<coughs> อีพ่อนะ
พ่อเออแล้วก็เทเทถิ่มนะ
อืม ใช่แล้วมันเป็นเบี้ยขึ้นมา
มันเกิด อืม
บ่าวมีก็เลยมาปลูกต่อพี่น้อง บ่ต้องกล้าเนาะปลูกขึ้นเลย <coughs> ลุกขึ้นมาแล้วบัดสิปลูกยังต่อยเนาะบัดนี้น้ำก็บ่ค่อยไหลบ่แม่
น้ำก็บ่ไหลแล้วเดียวนี้
<coughs> บ่ไหลใช่บ่
ไหลพอจอกจอกนั่นอย่าคกมักม่วงนะ
ปั๊มน้ำมันบ่นะ
มึงดูดอกมักม่วงนะ
ปั๊มน้ำนะมันบ่
เป็นดกอะไรปีนี้
เฒ่าแม่เพิ่นอยากโคตรมะม่วง กำลังกำลังใส่ดอกพี่น้องเอ้ยมะม่วงเฒ่าพ่อเด้ ปีกายนี่มีแต่หน่วยเด็ดบักลายนะแม่ มะม่วงปุ้ม
อันนี้มะเขือเทศใหญ่
ใช่
พันธุ์ใหญ่ๆอันนี้เคยเห็นเยอะ พันธุ์โบราณน่ะคือหน่วยมะเขือนะ
อ๋อ เออเอออยู่ไสน่ะ
เออ
นี่แหละนี่ มันหากำลังจะเสร็จแล้วแหละ
ปู๊พันธุ์ใหญ่พี่น้อง
อันลูกเดียวต่ำสองสามเถื่อ
<laughs> ทำแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นคืนด้วยนะมันเน่า จักมันเข้าในใส่ไก่หน่อยก็ได้ ไก่กับพ่อไก่แบ้กับพ่อแบ้ พูด
ต้นนี่นะดกดกโกนโพนอยู่หักจนเบิดง่ามันนั่นนี่
โอ้ยเสียดายเด้อเฮ้ย
ไรง่าบ่ได้หักจนเบิด
มันดกแห้งมันแหละมันหนักหนักบ่ได้นี่
ดกอีหลีต้นนี้แห้งหลายก็หมดตัดสับ
โอ้ย นานพักเสียนอีแม่ <laughs> เป็นนานมัน มักทั่วพี่น้องเอ้ยบอกออก
ว่าหลายรอบแล้ว
อืม ไม่ใหญ่เคี้ยวนั่นเราบ่ได้กินดอกอันผักเสียนแล้วนะ
โอ้ยปักเสียนแม่ว่านเพิ่นกินในสวนเทิง
เจ้ามาสมหวานซะแม่
ว่านสนานพักน่ะ
ฮะ
ไม่พักเสียนกินหน่อยเห็นไปแค่ไหวนะพอเกาะพอเกาะ
เออ
ขนาดก็แก่ไปแล้ว
<coughs> ขนาดแกไปเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ส่งคอไอ้ ส่งเคอรี่มา จะของนี่บอกเลขที่ผิดอีกจักมันจะตีกลับไปสุรินทร์คืนหรือบ่ดอกเส้นเท่านะ
อันนี้งัวบอกกินบ่
<coughs>
เออมันขึ้นมาจะซับให้มากินโลก กับผักบกนะ
อันให้พอน้องเทนสั่งมาสี่ธงอันเส้นใหญ่นะว่ามาให้ บ่มี
เห็นหลายคนหลายคนคอมเมนต์ว่าบ่มีขนาดหลายปานนั้นคือบ่อัน เฮ็ดลาดหน้ากิน
โอ้ยกินกับบ่ไหวพี่น้องเนาะ
อยู่ลาวบ่มีเส้นใหญ่ขายพี่น้อง
เพิ่นว่าก็เจ้าเอาเส้นหมี่ก็ได้เฮ้ยเส้นน้อยๆนะ
เออเส้นหมี่ก็ได้
เส้นหมี่มันก็แซ่บแต่ว่า
อันราดหน้าว่าสิมีเส้นใหญ่เส้นหมี่ แล้วก็มีกรอบนะ
เฮ็ดหยังสับไผซื้อมานะเจ็ดใหญ่ๆจับมือนะบ่
แล้วก็
เส้นหมี่ทางลาวเราคือบ่เห็นขายบ่
<coughs> คือบ่เห็นมีเด้
มีอยู่ มีแต่ผงมาม่าไวๆอะ
เออ บ่มีดอกพี่น้องทางฝั่งเฮานะ
อันใดที่เขาบ่นิยมกินน่ะมันสิบ่มีขาย
แม่นเพราะว่ามาเขาก็มันก็สิเสียเนาะ สั่งมาสี่โล น้องเมย์ใส่ส่งเรียบร้อยเพราะว่าส่งที่อยู่พีทอีกอ้าว จังมันสิตีกลับไปฮอดสุรินทร์หรือมันสิไปทางไหนก็บ่ฮู้พี่น้องเฮาเรามึงดูขนาดก็จน เฒ่าเลย เส้นหมี่ก็คือบ่เห็นมีขายเด้ มีแต่เส้นเล็ก
คุณอยู่สวรรค์มี สวรรค์
มันก็สิอยู่แถวสะหวันนะเขตไปพี่น้องอยู่ตัวเมืองพุ่นบ้านนอกเฮาเด้อบ่มีดอก
ขี่รถไปซื้อไก่ก็ได้
เออ
ค่ารถเป็นร้อย
บ่เลยเฮ้ยค่ารถสองร้อยได้ไปกลับเด้ โอ้ นั่งขึ้นก็ร้อยหนึ่งลงมาก็ร้อยหนึ่งเด้พี่น้องไปสะหวันนะเขตเท่านั้น
ขนาดจนปล่อยซื้อปล่อยยาหดยายังมัน
ขนาดอยู่อันบ้านเจ้เด้เฒ่าแล้ว
กำลังอ่ะกำลัง
เออพี่น้องเอ้ยคันว่าทางนี้มันเฒ่าก็สิไปกินทางนั้นเลยบาดเนี่ย
พอดีกินอาหารก็เริ่มแล้วแหละ
ก็เริ่มสิเฒ่าอีกแล้วอืม
เดี๋ยวเขาเห็นบ่เวลาเต็ดไอ้เด็กอะหักละมันออกได้
มันสิมันสิเป็นอันลูกคะน้านะพี่เฮ้ย
ลูกคณะเขาว่าลูกคณะพัดแห่งแซ่บ
เอาแซ่บมาแล้ว
คล้ายๆคือลูกกระหล่ำเห็นบ่หัวซับโปรตีนโปรตีนนะ
เออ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  อืม
เข้าไปพัดทั้งหัวน่ะผ่าเครื่อง
เฮานี่เฮาก็บ่ต้องบ่ต้องปอกมาเด้
อืม
เด็ดไปผัดใส่หมูสับ
มันแห้งแซ่บกว่านี่เขาว่า
มันอ่อนเออ อย่าไปถอนถิ่มมันซะเฮ้ยเอ้ย หักเอา
เออตัวเฮาหักมันแตก
อืม
นะตัวหักมันแตก
แม่นพี่น้องเห็นบ่เนี่ย
สั่นละตะไลแก่นะฮะ
นี่
แต่กี้มันก็ยังดีๆผู้ใดขี้ข้านครัวมันบ่งก็ขึ้น
มันลายเกินเฮ้ย
เออ
จะสิคั่วตัวได้พักกันเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็ต้นใหญ่
อยู่สวนเทิงนะกา
เนี่ยเนี่ย
จนบ่มีหับผู้กินพี่น้องเลย
ส่วนเทิงแคมเพื่อนนะ
จะแม่นงามอันนั้นก็ได้
กินเทื่อสองเทื่อนึงเองที่แล้วก็
พัดเถื่อเดียวเฮ้ยพัดเถื่อเดียว
ปาน
อัน
อย่าว่าละเถื่อสองเถื่อพัดเถื่อเดียว
พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นหยังดอก ถ้าเจ้าของมีแล้วมันบ่อยาก
แน่
ปากเขาเรียกว่าปากยังแม่
เจ้าของบ่มีนะล่ำล่ำหนึ่ง สิบบาทเก้าบาท
เที่ยว
โอ้ย
ซื้อมา
เที่ยวแต่ซื้ออีกเจ้าของบ่มี
สี่ต้นสิบบาทถ้าซื้อมาจากอำเภอพี่น้องอีแม่จะมาตบมือนะปีแล้วนี่ โตเลยเพราะว่าอีหยังแล้วว่าเราคิดว่ากวางตุ้งอะเด้ โตแล้วมันกะลำแข็งๆพี่น้องเอ้ย
เอื้อยว่านมาลวกกินกับป่นกับแจ่วกับแซ่บได้ว่าซะ
อืมเขาว่าลวก
แต่แซ่บไปแล้วเป็นเฮาเฮาหักปอกเนาะ
ได้
ปอกออกพี่น้องเอ้ย
กินดิบก็ได้เขาว่า
อืมเอาขนาดหมูสดได้เฮ้ย อืม หรือว่าคือสั่งสายกับพี่น้องเอ้ยจักไปสิมาจัดหมูกระทะอีกเนาะบ้านนี้เนาะ
เออ
โว้ย
แต่ว่า ผักบุ้งนะอยู่อยู่หน้าเจ๊กำลังงามอยู่สองนานถ้าก็ขึ้นมาประท่านมีไปกินเลย
เอา เอา
งาม
ขึ้นเปี้ยงได้แหละ
กำลังแบบสิเพียงหัวเข้าอะไร
ป
ประมาณคือ
พอกินแล้ว
าดโทพอดีกินเนาะ
เออเพราะว่าใส่ขี้หมูมันเลยแบบอ่อนด้วย
อืม โอ
โอ้
ยแซ่บพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะมากินกับตำบักหุ่งอยู่คุยหลายๆแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยกินกับ ผักบุ้งแล้วแต่ผู้มัก
เอ้ยบัดน้องเมื่อกัให้น้องเก็บมาจากกำ
อืม ลาเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฒ่าแม่
ผักบกแล้วก็ มีผักยังแหน่เฮ้ย ผักสลัดสลัดอ่อนก็ยังมีอยู่บ่
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า
ผักสลัดอ่อนก็ยังมีอยู่บ่